วันนี้เรามาทำข้าวไข่ระเบิดทานกันดีกว่านะคะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ตามนี้เลยค่ะ มีไข่ไก่หนึ่งฟอง หมูสับ หอมใหญ่แครอทต้นหอม แล้วก็พริกหวานนะคะ เรามาเริ่มจากดาวไข่กันก่อนค่ะ เราดาวไข่โดยที่ไม่ต้องให้ไข่สุกมากนะคะ เป็นไข่ยางมะตูมค่ะ พอดาวไข่เสร็จเอาไปพักไว้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ไปก่อนเลยนะคะ หอมหัวใหญ่เตรียมไว้เอาลงไปผัด พร้อมกับหมูสับนะคะ หมูสับตามลงไปเลยจ้า ผัดจนหมูสับสุกเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูเป็นสีขาวแล้วก็สุกเลยนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่แครอท พริกหวานสามสี แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ถ้าท่านไหนที่ชอบให้แครอทแล้วก็พริกหวานนุ่มๆนะคะ ก็ให้ผัดนานหน่อยนะคะ แล้วก็ให้ใช้ช้อนส้อมเราจิ้มดูนะคะ ว่าได้ที่หรือยัง แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบนุ่มมากกรอบๆสักหน่อยอะค่ะ ก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ พอคิดว่าสุกแล้วได้ที่เรามาปรุงกันค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศสามช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ โดยประมาณ เรามาผัดให้เข้ากันอีกสักหน่อย แล้วก็ลองชิมดูนะคะว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมแล้วหรือยัง ถ้ายังขาดอะไรตรงไหนที่เราอยากปรุงเพิ่มก็เพิ่มได้เลยนะคะ แต่สำหรับเปิ้ลสูตรนี้คือพอดีอร่อยแล้วค่ะ ถ้ายังไงก็ลองทำทานกันที่บ้านดูนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี สูตรนี้ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เพราะว่ามันไม่เผ็ดนะคะ โรยหอมปิดท้ายค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็มาตักเสิร์ฟ สวยงามทานกันให้อร่อย ลองทำทานกันดูนะคะทุกคน